หวัดดีค่ะ มื้อนี้สิไปเลาะทุ่งนาค่ะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ ว่าเราสิไปหาอิหยัง เราสิได้อิหยังแหน่ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเอาปลาซิวค่ะ สิสาก่อนเด้อ จังสิเอา
หม่อนเก่าเนาะจ้ะ
มาทางผีไว้น้อง ตามไปทางไหน ก็ได้เอาเอาเอาสวิงมาใส่ เขาจะได้ปลาซิว ลูกใหญ่ ตั้งปลาซิวไว้บ่ ได้เอาสวิงมาเนาะ
นั่นตันทางนี่ไว้นำนี่
ฮะ
ทางหม้องสวยน่ะมันไหลเข้ามาคืน เด้มันดุดแม่มันดุดคือจั่งเดี๋ยว
มาเอาปลาซิว มาเอาปลาซิว ทายยังไก่แท้
อืมปลาหยังนั่น บ่แม่น
ไปเดิน
บ่บ่บ่คือจั่ง เหมือนปลาอันนี้เลย
เอาปลามาเอาปลาซิวไปหมกหน่อย มันสิได้บ่ มันบ่ได้เอาสวิงมาใส่
เบิ่งปลาเข็งหม้องหม้องคุนั่น
สร้างมันให้มันอยู่นี่แหละ มาเอาปลาซิว อีหนังพ่อสิได้บ่ปลาซิว
เอาเลยนะ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้เอาสวิงมาใส่
สอนเลย
ฉันมาเอาปลาซิว มันจะได้ไหม ต้นหน่อยๆด้วยหมด เอาไปนี่เนาะ
อืม ก็มีแต่ปลาซิวอะที่แม่ตักไปทางนั้น
ฮะ ก็นั้นมันบ่ได้สวิงมา
เอาอันนี้เลยงมเลย
เดี๋ยวให้มันมาก่อนขนาดมันมาก่อน บอกก่อนไหมล่ะ ทายยัง
อืม
บ่ได้ดอกเนาะป้าหยังนี่ อู้ปลาเข็งใหญ่เนาะต้องบักใหญ่เลยนี่มาเบิ่งไกลๆนี่ยับมาเอาสองมือเลย อีบนี่นี่ นี่ นี่เห็นบ่
อืม
พี่อยากกินปลาเข็งใหญ่ โอเคเลย ได้แล้วปลาเข็งใหญ่ พอหน่อย
นั่นเด้ปลา เออมันอันนี้บ่ได้ดอกรูรูมันใหญ่
จะเอาปลาเข็ง ปลาเข็งน้ำหูขี้ต้มนะ
เบิ่งรูมันใหญ่โพด บักอีโตเอามา
ก็ได้สวิงมาดิ มันบดอันนั้นได้เบิ่งนั่นทายแม่บ่ได้ให้มาเฮ็ดได้นี่ให้มาทาย
อืม
นี่นี่นี่ปลาเข็งไง อีหลี
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
นี่เอ้ยขี้ต้ม เดี๋ยวปลาเข็งสามสี่โตก็เอาหรอก แต่เดี๋ยวปลาเข็งใหญ่น่ะ
นั่นเด้นั่นอันนั้นอิหยังนั่น
ปลาเข็งหน่อย
อันนั้นนำ
ก็ห้าบอกเขามาเอาว่าป้ามันหลาย ปลาเข็งดูขี้ต้ม อีหยังนี่ปลาคออยู่นี่ ปลาคอของหู
ก็หูกระปูนะ
จกมาถึงดอกดิดแกนล่ะ ทายอีหยังนี่ทายอีหยังมันไก่แห้งนะแม่ อาปลาเข็ง
อือเหยียบหอย
เกลือขี้ต้มกับซางมัน พอเกลือขี้ต้มมันก็สิได้ปลานี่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 โอ้ปลาคอ
หม้องนี้เด้นี่แอ่งแอ่งหน่อยหน่อย หม้องกูวาง
มาแล้ว มาได้ดอกปลาซิวน่ะก็สิได้ปลาเข็งนั่นแหละ
เด้นั่นน่ะ
บ่เอานะแม่ เฮาบ่ได้เอาสวิงมาซ้ำ เห็นบ่นี่ทายเห็นคนบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวปลาเข็งใหญ่สามสี่ตัวก็เอา ไปปิ้ง มันบอกว่ามันจะกินปลาเข็งปิ้ง
เบิ่งดูมันกองกันอยู่หม้องนี้อยู่
คุณเจ สิสาทางคุณได้บ่นี่ อันสานี่มันสิแห้งไว้ ถ้าเห็นคนเด้อ อยากได้ปลาซิวที่เอาบ่เป็น
แมงแดงๆเต็มเลยเนาะแมงแดงๆจังนั้นน่ะบัดนี้
เนี่ย
แดงๆเนี่ยบัดนี้ เต็มอยู่
นี่บ่ แต่ได้ตัวใหญ่
หึ นั่นตัวใหญ่ๆอยู่ตัวนั้น
ปลาเข็งนะ
อืม คือจัง
บ่เอาดอกเอาตั้งสีไหม
หางมัน นี่แหมอยู่หม้องนี้นี่แหมนี่
ไฟเดือด นี่ไฟเดือด
บ่งมนำอันนี้เบิ่งแหม
นี่ปลาเข็งหน่อย มันขึ้นบ่ สายตั้งสีได้บ่เนี่ย เดี๋ยวขี้ต้มสั่งมัน เกลือสั่งมันมันบ่ว่าสิขึ้นดอกปลาลดน่ะ แต่มาจนน้ำแห้ง เอาตัวไหนเอาขูซาสิน้อง เอาถือง่วงมาเนาะ
อืม
เอาแล้วสวิงมาใส่ หลายได้หนังจะไปเหมือนบ่เนี่ย เข้าไปได้ขาดไหนก็เนี่ย มันสิคือบ่นี่ครับไปกันไหน อันนี้เนาะ
อืม
ไม่เห็นไง เห็นไงได้ ปลาเล็ก ใส่ละต้นใหญ่ๆอยู่ เข้าขันมาหนึ่งบ่
อืม
เต็มเลยแม่ มาเอาเด้อปลาเข็งหน่อยได้สิมาเอา
เบิ่งผัดอันนี้เอาปลาขึ้นนะ
ฮะ
ปลาเข็งบ่นะ
เห็นบ่ ใครมันหนีมานี่ เลือกบ่นี่ ถ้าเอาไปทางฝุ่นเนาะ มันนี่มันเลือกกันเด่น
เดี๋ยวสาหม้องนี้ออกก่อน
ฮะ นี่หรอ
สาหม้องอันนี้ออกก่อนนี่
มันบวกไงนะต้นนั้นนะ
เออ
ถ้าติดสาวหนาไปทางไหน ป้าอีหยังมันขึ้น ถ้าติดสาวหนาไปทางไหน นั่นแหละปลาเข็งอยู่
หึ
นั่นแหละเห็นปลาเข็งใหญ่อยู่ ตัวนี้น่ะ แมนบอ
บ่
มันตัวใหญ่ได้ นี่นะ
หึ อยู่ทางตีน
บ่แม่นคือจังมันตัวใหญ่กว่านี้ได้ แม่นบ่ตัวบ่ใหญ่เด้ เคยเห็น เห็น ปลาหนาไปทาง หุ่น นี่คือบ่เห็นอ่ะ ไอ้เป็นไงได้ มันเป็นหน่อยได้ เกือกตมเกือกตม ฉันมาเกือกตมเหรอ ไม่ตักเต่า นี่ได้แล้วได้แล้วป้าเข็ง อืมไอ้แจ็คซีโต้ก็เอาหน้ามัน นี่ โอ้ ปวดแอวป้าเข็งไง ได้แล้ว ได้สามตัวแล้วนะตัวใหญ่สามตัวเนาะ
อืม
แต่ตัวใหญ่สามล่ะ เออ เดี๋ยวสี่หาตัวก็เอาไปปีน เอามาเมื่อดอกหนามันหลายขี้ต้มมันหลายนะ สิกลับแล้วพี่น้องไปเบิ่งอันที่ล่างขี้ต้มอยู่เฮือนเนาะค่ะ อ่ะไอ้เฮือนพ่อล่ะ ขาดเห็ด ไปเบิ่งอันอยู่เฮือน มาเฮือนแล้วเด้อพี่น้องนี่ล้างขี้ต้มแล้วนี่ ล้างบ่ทันร้อนดอก แต่ซ้ำนี่แหละค่ะบ่ได้ปลาซิวดอกได้ปลาเข็งคือเก่า จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากติดตามมาเป็นกำลังใจให้แน่พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ